สวัสดีค่ะวรากรสมุนไพรนะคะ อากาศเย็นๆแบบนี้พามาดูของสวยๆงามๆกันแล้วกัน วันนี้พามาดูไม้ตัวหนึ่งที่ทั้งมีความสวยละมุนแล้วก็กลิ่นหอมละเมียดละไมมากนะคะ ต้นนี้คือต้นเข็มป่าค่ะ จริงๆพืชพันธุ์วงเข็มหรือเข็มป่าของไทยอ่ะมีหลากหลายชนิดมากนะคะ อันนี้เข็มป่าต้นนี้ เป็น เข็มป่าที่มีชื่อแต่จริงๆไอ้เรื่องของชื่ออื่นเนี่ย เราว่ามันก็ยังใช้เรียกกันหลายอย่าง แต่เอาเป็นว่าณเท่าที่เราค้นเจอเนาะ เข็มป่าต้นนี้มีชื่อว่าเข็มโพสมา เข็มตาไก่ เข็มดอย เข็มใหญ่ เข็มพม่า นะคะ ต้นเนี้ยเราเราได้มาจากทางภาคใต้นะคะ เขาบอกว่ามีถิ่นกระจายพันธุ์คืออยู่ในเขตประเทศไทย กัมพูชาไปจนถึงเวียดนาม ประเทศไทยพบได้เกือบทั่วประเทศในภาคใต้ลงไปจนถึงจังหวัดสุราษฎร์ ใครก็ได้ช่วยบอกเราหน่อยจังหวัดของใครนะคะ ที่ตามป่าธรรมชาติพบกับเข็มชนิดนี้มั่ง ลองดูลักษณะของเขานะคะ เข็มป่ามีหลายอย่างนะ เราเคยมีเข็มป่าที่เป็นเข็มขาวล้วนๆ แต่อันเนี้ยเขาจะมีความเก๋ในเรื่องของกลิ่น กลิ่นหอมละมุนมากค่ะ แล้วสีของเขาอะ ดูสีสิ สีหวานมากนะคะ จะไม่ใช่สีขาวล้วน ปลายของเขาจะเป็นสีชมพู เรามาดูลักษณะของเขานะคะ ต้นเข็มป่าเป็นไม้พุ่มที่มีความสูงได้ หนึ่งถึงสาม เมตร ลำต้นแตก ดูสิ เออ ลำต้นเขาก็แตกๆจริงๆแหละ จะมีลักษณะแตกๆนะคะ กิ่งก้านต่ำ มีลักษณะเป็นทรงพุ่ม ตามกิ่งใบและช่อดอกเกลี้ยง เปลือก สีเทาปนน้ำตาล คือทรงพุ่มเขาก็สวยค่ะ การออกดอกก็กระจะกระจายไปทั่วลำต้นสวยงามมาก ใบเข็มป่าเป็นใบเดี่ยวนะคะ ลักษณะใบของเขาเนาะ เป็นใบเดี่ยวเรียงตรงกันข้าม ลักษณะเรียงตรงกันข้ามก็คือซ้ายขวาจะอยู่ในตำแหน่งที่ตรงกันเป๊ะๆแบบนี้นะคะ นี่คือลักษณะที่เขาเรียกว่า เรียงตรงกับข้าม ขอบใบเรียบ แผ่นใบหนาเป็นมัน คล้ายแผ่นหนังสีเขียวสด เวลาออกดอกนะคะ เขาจะออกดอกเป็นช่อๆ ออกตามปลายกิ่ง อันนี้ลักษณะออกดอกนะคะ จะอยู่ตามปลายกิ่ง กลีบดอกเป็นหลอดสีขาว หรือสีขาวอมชมพู ยาว สองถึงสาม เซน คือสวยมากอะค่ะ ชอบมากเลย ดูละมุนละเมียดละไมสมกับอากาศเย็นๆ กลีบเลี้ยงสีแดงอมม่วง โคนกลีบดอกเชื่อมกันเป็นหลอดรูปเข็ม ดอกเข็มป่ามีความหลากหลายทางพันธุกรรมสูง ต้นที่เกิดจากเมล็ดในป่าจึงมีทั้งดอกสีขาวล้วน สีขาวอมชมพู สีชมพูอ่อนหวาน เป็นสีที่สวยงามมาก ดอกหอมนะคะ แล้วก็ออกดอกช่วงเดือนมกราถึงเมษา อันนี้ที่เราถ่ายมันเดือนธันวา เราเริ่มเห็นดอกเข้ามาตั้งแต่เดือนพฤศจิกา คือเรื่องการออกดอกออกผลน่ะ แน่นอนว่าฤดูกาลที่เปลี่ยนแปลง แล้วก็มีความผันแปรสูงในปัจจุบันน่ะ ก็ย่อมทำให้การออกดอกติดผลของพืชเนี่ย ก็พลอยเปลี่ยนแปลงไปด้วย เพราะฉะนั้นไอ้ช่วงเวลาของการออกดอกติดผลมันจะไม่เสถียรนะคะ มันก็จะเลื่อนเข้าเลื่อนออกเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ อย่างที่ แม่ค้าสะเดาปีนี้ก็คงจะทราบดีว่าด้วยความที่ฝนตกตลอดทั้งปีทำให้ต้นสะเดาไม่ทิ้งใบ เพราะไม่ทิ้งใบการออกดอกก็น้อย เพราะฉะนั้นใครที่จะรอกินดอกสะเดาปีนี้ก็คงจะผิดหวังไปตามๆกัน เพราะออกน้อยมากแล้วก็หมดอย่างรวดเร็วนี่ก็คือข้อดีข้อเสียต่างๆของ ของการที่มีฝนชุกนะคะ ต้นเข็มป่าเนี่ยจะติดผมผลเดือนมีนาถึงเดือนกรกฎาคม ผลเข็มป่าเป็นผลกลม คือลักษณะของเข็มก็คงเหมือนกันหมด ผลเมื่อสุกแล้วจะเปลี่ยนเป็นสีดำคล้ำ มีเนื้อหุ้มเมล็ด กินได้มีรสหวานปลาแรม ลูกเข็มกินได้นะคะ มีรสหวานปลาแรม ประโยชน์ของเขาก็คือแน่นอน ปลูก ปลูกเป็นไม้ประดับได้ทั้งไม้ประดับดอกสวย แล้วก็ไม้ประดับกลิ่นหอมด้วย จริงๆสายพันธุ์เข็มป่าชนิดนี้นะคะ น่าเอามาพัฒนาเป็นไม้ประดับจริงๆนะ เราไปเห่อไม้ประดับนอกกันนะบางต้นน่ะ ดอกยังไม่ได้สวยขนาดนี้เลยด้วยซ้ำไป สรรพคุณของเขานะคะ เปลือกลำต้น ใช้แก้โรคทางท้องร่วงและโรคทางเดินอาหาร แปลว่าเปลือกมีรสฝาด เพราะฝาดส่วนใหญ่มีรสสมานแก้ท้องร่วง แก่นเป็นยาอายุวัฒนะ ใบแก้โรคผิวหนัง แผลพุพองของเด็ก ดอกและรากแก้โรคตาแดง ก็คงเหมือนกับ สรรพคุณของเข็มป่าทั่วๆไปนะคะ ส่วนใหญ่เขาจะเอา รากรักษาโรคตา เขาเป็นไม้ที่ปลูกเลี้ยงง่ายนะคะ จริงๆแล้ว ไม่ได้ดูแลอะไรเลย เอาเขายัดใส่กระถางแล้วก็ลืมๆไป พอถึงหน้าหนาวออกดอกให้เฉย แต่กิ่งก้านสวยงาม เป็นไม้ที่ปลูกในร่มลำไรได้ แดดครึ่งวันได้นะคะ แดดไม่มากก็ยังสามารถออกดอกได้ดี ส่วนวิธีการขยายพันธุ์ก็ใช้เมล็ดก็ได้ ตอนกิ่งก็ได้ ปักชำก็ได้ แต่เราไม่แน่ใจว่าปักชำนี้ จะยังไงนะคะ เดี๋ยวรอให้ดอกหมดก่อนแล้วเราจะลองปักชำดู วันนี้ก็เลยพามาผ่อนคลายกับบรรยากาศสบายๆ ในอากาศเย็นๆ หนาวๆ ชื้นๆ แบบนี้ ด้วยเข็มป่านะคะ ไม้ดอก สวยละมุนสีหวานละไมนะคะ วันนี้วรากรสมุนไพรก็จบเรื่องราวของ ไม้ดอกที่น่าเอาไปพัฒนาเป็นไม้ประดับ และมีสรรพคุณทางสมุนไพรด้วยอีกต้นหนึ่งนะคะ ต้นเข็มป่า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการติดตามรับชมในคลิป ต่อๆไปของเรานะคะ สวัสดีค่ะ